สวัสดีครับ ก่อนเกมจะเปิด ให้ทดสอบเล่นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ เรามาพูดถึงตัวเกมกันคร่าวๆกันสักหน่อยครับ เกม MARATHON แค่รู้ว่าเป็นผลงานของ Bungie ทีมเดียวกับ Destiny สอง หลายคนก็เริ่มคาดหวังแล้ว เพราะเรื่องความรู้สึกตอนยิงค่ายนี้เขาทำดีมาตลอด อาจจะไม่ได้ดีเลิศเลอ แต่ก็น่าจับตามองกับรอบนี้ มาแนว Extraction Shooter เต็มตัว เข้า map ไป เก็บของ ทำภารกิจ เจอทั้ง เอ ไอ และผู้เล่นจริง แล้วต้องหาทางหนีออกมาให้ได้ กฎง่ายๆของเกมแนวนี้คือ รอดได้ของกลับไปแบบอิ่มๆ ตายเท่ากับเสียของทั้งหมดในตัว ทำให้กดดันเวลาเล่นจริงพอสมควร มันคือเกมที่กดดันตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินเข้าแผนที่ เราจะเล่นเป็น runner ใช้ร่าง cybernetic เข้าไปสำรวจดาว Tau Ceti สี่ โลกในเกมสีสันจัดจ้าน แต่บรรยากาศกลับเงียบ เหงา และลึกลับ เหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ตลอดเวลา ทีนี้มาดูระบบเด่นๆ ที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจจริงๆ อย่างแรกคือ ระบบอาชีพหรือ Runner Shell จะมีทั้งหมด หก อาชีพ Destroyer สายบุกหนัก ตัวชนแนวหน้า ยิงแลกไม่กลัวใคร Triage สายหมอ คอย support heal เพื่อน ฟื้นทีม ยืนระยะเก่ง Vandal สายป่วน ของเล่นเยอะ ทำลายระบบ ศัตรูเสียจังหวะ Recon สายสอดแนม เปิด map หาเป้าหมายให้ทีม Assassin สายลอบเร้น เข้าเงียบ จบไว หายตัวได้ และสาย Thief สายโจรคล่องตัว วิ่งไว ขโมยของเก่ง เอาตัวรอดสูง แต่ละร่างจะมีสไตล์ต่างกันทำให้เวลาเข้า map แต่ละครั้ง อารมณ์การเล่นไม่เหมือนกันเลย ต่อมาพูดถึงระบบ core กันครับ core จะเหมือนหัวใจของ build ตัวละคร เป็นไอเทมชนิดหนึ่ง ใส่แล้วเปลี่ยนแนวการเล่นทันที เพิ่มทักษะบางอย่างให้ผู้เล่น บางแบบเพิ่มความเร็ว บางแบบเสริมการเอาตัวรอด หรือเพิ่มความสามารถเฉพาะทางทำให้ผู้เล่นแต่ละคนแทบไม่ซ้ำกัน พอรวมกับระบบ skill เฉพาะตัวของแต่ละ runner เกมจะไม่ใช่แค่ยิงเท่านั้น จะมี build แต่ละตัว แต่ละสไตล์ในการเล่นของแต่ละคนไม่ซ้ำกัน อีกอย่างที่หลายคนมองข้ามคือระบบ ยู อี เอส ซี บอท และ เอ ไอ ศัตรูในแผนที่ไม่ได้มีแค่คนจริงๆ แต่ยังมีทหารและหุ่นยนต์ที่คอยปั่นสถานการณ์ให้วุ่นขึ้น บางพื้นที่ศัตรูหนาแน่นมาก ถ้าเสียงดังเกินไป อาจโดนทั้งบอททั้งผู้เล่นรุมพร้อมกันได้ สภาพแวดล้อมและเสียงของแผนที่ก็เป็นอีกจุดเด่น พื้นที่มีความหลากหลาย ทั้งโซนเปิดโล่ง พื้นที่อุตสาหกรรม ซากโครงสร้างลึกลับ บางช่วงมีสภาพอากาศหรือสภาพแวดล้อมที่กดดัน ทำให้การเดินเกมแต่ละรอบไม่เหมือนเดิม เสียงบรรยากาศจะสมจริงที่สุดตามสถานการณ์และพื้นที่ ยังมีระบบ faction อีกหลายฝ่าย กับระบบ quest สัญญาจ้างให้ทำงาน ยิ่งเล่น ยิ่งปลดของ ยิ่งเปิดทางเลือกบิวใหม่ๆ รวมถึง lore เนื้อเรื่องสำหรับคนที่อยากรู้ว่าโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ที่น่าสนุกจริงๆ คือ จิตวิทยาในการเล่นแต่ละครั้ง บางรอบอาจเจอคนที่ไม่ยิงทันที บางรอบอาจร่วมมือกันชั่วคราว และพอถึงจุดหนีออก เรื่องราวก็อาจเปลี่ยนไปทันทีโดยไม่ทันตั้งตัว เกม MARATHON ไม่ได้พยายามเป็นเกมยิงธรรมดา แต่มันกำลังสร้างโลกไซไฟที่ทั้งสวย ทั้งกดดัน และเปิดทางให้ผู้เล่นสร้างสไตล์ของตัวเองเต็มที่ ถ้าคุณชอบเกมที่ต้องคิดต้องวางแผน และลุ้นทุกก้าวที่เดิน เกมนี้น่าจับตามองมากก่อนเปิดจริงครับ แล้วถ้าเข้าไปในแผนที่ คุณจะเป็นคนแบบไหน ลองด้วยตัวคุณเองวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ เปิดให้ทดสอบฟรีทั่วโลกครับ
Can you identify her?